สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยว ก็วันนี้จะพาดูบรรยากาศตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งวันอาทิตย์นี้ก็ มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของกันมากมายนะครับ ซึ่งนัดนี้จะเป็นนัดเช้าวันอาทิตย์นะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ นี่บางร้านก็ขายหมดแล้วนะครับ บางร้านก็ขายดีครับ สามโมงสี่โมงก็ขายหมดกันแล้ว บางร้านก็ยังเหลืออยู่นะครับ นี่แม่ค้าขายหมดก็มานั่งกินขนมจีนกัน ก็วันนี้มาสายแล้วนะครับ ผู้คนก็เริ่มจะโรยลาแล้วนะครับ ก็คนเดินตลาดก็ไม่ค่อยเยอะครับ เนื่องจากว่า ช่วงเช้าๆเนี่ยคนมาเดินกันเยอะแล้ว พอสายๆหน่อยคนก็จะเริ่มเบาบางครับ ลูกค้าเริ่มเบาบาง แต่ก็ยังมากันเรื่อยๆนะครับ บางร้านก็ขายดีนะครับ อย่างร้านนี้ครับ ก็เป็น ขนมครกหน้าทะลักนะครับ ร้านนี้ก็จะเน้น ใส่ไส้เยอะครับ ใส่ ใส่หน้าเยอะ เวลาแคะออกมาประกบกันเนี่ย หน้าก็จะทะลักออกมา ก็ถือว่าเป็น ร้านที่ขายขายดีอีกร้านนึงนะครับ ในตลาดนัดแห่งนี้ จะสังเกตเห็นนะครับว่า หน้านี้ทะลักออกมาเลย ในตลาดก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราเลือกหา อันนี้จะเป็นทุเรียนนะครับ ก็จะปอกไว้เรียบร้อยครับ มีราคาติด ซื้อมาแกะกินได้เลย ร้านผักร้านขนมต่างๆก็ มีอยู่หลายร้านนะครับ ตามจุดต่างๆ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาพี่ราคาน้องราคาท้องสนามหลวง บางจุดก็ ร้านค้าก็จะห่างๆครับ เหมือนจะอยู่แบบโดดเดี่ยว ก็ของขายก็มีมากมายนะครับ ปลาร้าปลาจ่อมปลาแดกพริกหอมกระเทียมก็มีนะครับ ร้านนี้ส่วนใหญ่ก็จะเจอกันประจำ วันนี้ อยู่ท้ายเพื่อนเขาเลยครับ ได้ย้ายมาอีกมุมหนึ่ง นี่ก็เป็นข้าวมันไก่ครับ เจ้านี้ก็จะเจอกันประจำ น้ำจิ้มข้าวไก่ถือว่ารสชาติใช้ได้ครับ รสชาติดี ร้านขนมนมเนยต่างๆก็เยอะแยะนะครับ เลือกดูกันไม่หมดเลือกซื้อกันไม่หมดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศตลาดนัดวันอาทิตย์เช้านะครับ ใครเข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ คลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ